ยกเลยค่ะยกสูงสูงยกขึ้นสูงสูงค่ะ
จับจับกดน้ำเลยแม่
ถามว่าเอฟอยู่กับหกศูนย์เจ็ดไหม สอง เจอหกศูนย์เจ็ดบ้างไหม ดูกาห้าศูนย์สี่
วางเลยครับวางน้ำเลยนะฮะ
จะเอารถไปทิ้งไว้
ของคนท้องนะครับของคนท้องนะครับ
เบาเบาเดี๋ยวมาปั๊ม
เอานมให้คนท้องหน่อย
เลย น้ำวางเลยครับมันก็ไปกินบ้านได้เลยนะครับ ซ้อนไว้ซ้อนไว้วางไว้วางไว้วางแต่ไว้โอเคครับ จับของเลยครับจับถวายจับไปเลยครับ จับไปเลยครับจับมา ยกได้ยกได้ไม่ได้ก็ซ้อนไว้ครับ
เบียดออกห่างนี่เบียดออกห่าง
ขอหน่อยนะครับพี่เลยครับ
จับเลยครับจับไว้นะครับจับไว้
ออกนะยกไปเลยยกไปเลยจับไว้ซ้อนไว้
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ ดูนมเลยดูนมให้เลยดูนมมาเลย
ไม่ได้พี่
สาธุอนุโมทนาบุญครับ เอานมมาให้ด้วยนะครับนมมานมมา
เดี๋ยวยาไปเก็บมัน
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับสาธุครับ
สบายไม่สบาย ไม่สบาย
เอานมให้คนคน เนี่ยบอกอาสาคนนึงเก็บดาวเรืองพวกนี้เก็บขึ้นรถเลย
เอาใส่รถอะไรรถน้ำเหรอ
รถอะไรก็ได้ครับใส่ใส่รถ
ขายยาไปโรยบ้านเหรอพี่
อะ
ขายยาไปโรยบ้าน
ถ้าโรยบ้านก็เช็คไง เพราะพวกนี้ซ่อนไง
โอ้ถ้าลองเขาห่อไปแล้วเงี้ยเรียบร้อยเลยนะ
เออถ้าห่อได้เรียบร้อยเลยล่ะ
เรา จับน้ำครับจับน้ำถวายสิ่งไหนยกเลยครับ
เดี๋ยวค่อยๆงดไปเรื่อยๆ
ครับถ้าพี่ไม่จับพี่ก็จะไหว้นะครับ พี่จะถวายก็ยก
สาธุครับ
เตรียม ซ้อนไว้อ่าซ้อนไว้
คนท้องครับคนท้อง
ซ้อนไว้สิ
เอานมมาเพิ่มให้นะมีผลไม้มีอะไร มีครับจัดให้แล้วครับ เอาคนท้องเอาเขาให้ซื้อ
อ่ะคนท้อง
ไปเลยไปเลยไปเก็บเลย
ยกได้ยกยกไม่ได้ซ้อนซ้อนหลายชิ้นได้ครับ อ่ายกเลยครับ
ถ่ายรูปออกข้างหน่อยนะครับออกข้างนิดนึงออกข้างนิดนึงนะฮะ
ยกเลยครับยกเลยถวายน้ำยกน้ำครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะเราอยู่กันที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ไม่ต้องกระเป๋าเข้ามานะครับ
อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ยกยกของคุณนายยกของเร็วอ่าไม่ต้อง ยกของเลยหลวงตาอย่าหลวงตาก้มมากครับ
กรณีดอกดาวเรืองที่ใช้โปรยถนนนะฮะช่วงนี้ของดก่อนนะครับเนื่อง
บวกออกครับบวกออก
เนื่องจากนะครับ
ไม่ได้ครับ
ได้ จับด้วยจับด้วยจับ
จับด้วยจับของ
สิ่งที่จะถวาย
จับของครับจับของนะฮะ
ด้วย
คนไหนยกได้ยกครับอย่าหลวงตาก้มนะครับตาครับ
ยกไว้ยกไว้ครับยกไว้
ซ้อนได้ซ้อนซ้อนไม่ได้ยกของก่อนครับถวายท่านนะอย่าต่ำหน่อยเนาะ หลวงตาปวดหลังโอ้ยาวเลย ผู้หญิงเนี่ยขอโทษอย่ายืนตัดหน้านะครับอย่ายืนขวางทางหลวงตานะครับ
สาธุครับสาธุอนุโมทนาบุญครับสาธุครับ
ยกของสิ่งที่ถวายนี่ครับอย่าห่วงถ่ายรูป
ยกครับยกยกถวายไหมครับถวายยกเลยนะครับถวายแล้วยกเลยนะฮะ
ฝากด้วยนะคะ
ยกเลยครับยกเลย เอาเอาไปฝากบนรถด้วยก่อนเราอะเดี๋ยวให้ว่ากัน ขอบคุณนะหลวงตาเดี๋ยวให้ว่ากัน ยกไม่ได้ร้อนอย่างนี้ซ้อนได้อยู่ นะครับยกเลยครับคุณยายแบงค์ร้อยไม่ต้องควักไม่เอาอะไร ไม่เอาอะไรทั้งนั้นเอายกถวายเลย เด็ก ลอตเตอรี่แบงค์ร้อย
ตอนนี้เราอยู่กันหน้าปั๊มปตทนะฮะหน้าปั๊มปตทศรีประจันนะฮะ มุ่งหน้าอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
หลบหน่อยนะครับหลบหน่อยครับ
ขออนุญาตหลบก่อนนะครับขออนุญาตหลบหน่อยนะฮะ
ผู้หญิงขออยู่ในแถวนะครับอย่า
ช่วงนี้นะครับงดโรยดอกดาวเรืองนะฮะงดดอกดาวเรืองนะครับงดโรยเลยนะฮะกีบดอกดาวเรืองให้หลวงตาเหยียบนะฮะ เนื่องจากได้เราได้พบปัญหานะฮะมี เล่มทะเบียนรถยนต์ กระเป๋าสตางค์นะครับ ลอตเตอรี่ นำมาวางไว้ใต้เพื่อจะให้หลวงตาได้เหยียบย่ำ
ก็คือปตท
นะครับช่วงนี้ของงดก่อนนะครับของงดนะฮะ
ยกเลยครับยกสูงเลย
ประชาสัมพันธ์เพื่อทราบกันนะครับ เมื่อเช้านี้เจอเมื่อสักครู่นะฮะไม่ไม่ใช่เมื่อสักครู่
อ่าไม่เป็นไรครับโอเค
เมื่อสักครู่เราเจอกันเยอะมาก
อย่าโดนตัวหลวงตานะครับ
นะครับช่วงนี้ของงดก่อนนะฮะ
ผู้หญิงนะครับ ยกเลยครับพี่ยกยกให้หมดเลย
และอีกหนึ่งอย่างก็คือมันเป็น
ยกครับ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  ยกสูงสูงให้หลวงตามากครับ สองขวดยกสองขวดเลยครับมา อย่ากำแบงค์อย่ากำลอตเตอรี่ไว้ในมือนะครับกระเป๋าไว้ด้านหลัง
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะ
กระเป๋าไว้ด้านหลัง
ฝากประชาสัมพันธ์ถึงด้านหน้านะครับ
ยกขึ้นมา
ช่วงนี้ดอกดาวเรืองนะฮะดอกดาวเรืองที่เป็นกลีบชักกลีบโรยออกมานะฮะ
ถวายดอกไม้ก็ยกซ้อนกันไปเลยครับ
งดก่อนนะครับงด สาธุครับสาธุบุญนะฮะจับไว้ก่อนนะครับจับไว้หลายๆแพ็คจับไว้ยกได้ยกเลยครับถุงถุงยกได้เลยครับ
ให้หมดเลย
ยกถุงถวายเลยนะฮะถ้าจะถวายยกถุงเลยครับ
โอเคครับ อย่าโดนหลวงตานะครับอย่าโดนหลวงตานะครับ
สาธุบุญกับทุกๆท่านนะครับสาธุบุญนะครับ
ถวายก็ยกขึ้นมา ยกของถวาย
ยกของรอถวายเลยนะครับยกของรอเลยนะฮะ
ถวายน้ำยกน้ำครับอ่าขวดหนึ่งถวายไหม ถวายก็จับเลยครับ
ยกของรอถวายเลยครับยกไม่ไหวจับไว้นะครับยกของรอนะฮะยกไม่ไหวจับนะครับ
ไม่เอายกเลยพี่พี่พี่ยกเลยครับเตรียมพร้อมหลวงตาจะได้ไม่ปวดหลังนะครับ
หนาหนา
กระเป๋าออกไปกระเป๋าออกไปวางก่อน
ดอกดาวเรืองหนา
โอเคครับ นี่ ยกขึ้นมาครับ ยกน้ำขึ้นมาถ้าพี่ไม่ยกน้ำแสดงว่าพี่ไม่ได้ถวายครับอ่า
ไม่โรยแล้วครับไม่โรยแล้วนะครับไม่โรยแล้วฮะ
ถวายไหมครับถวายจับสิครับ จับน้ำสิครับอ่า
พยายพยายสายขบวนมีน้ำเต็มยางมีรถ
ถวายสิ่งไหน ยกขึ้นมาจับไว้จับไว้
พร้อมรถพร้อมคนไหม
อ่ายกน้ำสิครับยกน้ำ
กำลังคนที่เพื่อนกำลังคนอยู่ ภาพรถพอไหม เดี๋ยวทยอยขึ้นรถกระบะน่าจะพอน่าจะพอ
งดโปรยนะครับงดโปรยนะครับ
หลอตามตู้มาอยู่
ต้องลงเลย
ไม่พอ
พอแล้วยกเลยยกถวายเลย
เรามีรถหลอตามตู้อยู่หกหลอเก็บไปทางกระบะเก็บหมด
ครับ
ครับแล้วไม่ทันไงเรียกกระบะจะได้วนก็ไปถ่ายขบวน กำลังทยอยเก็บอยู่ครับกำลังทยอยเก็บกันอยู่
พี่จับเลยอย่าให้หลวงตารอครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมวนไปถ่ายขบวนดีกว่า
รอแถวยาวครับ
เดินหน้านิดนึงครับบอกให้ให้ยกรอเลยครับเดินหน้าอีกนิดนึง
ยกรอเลยครับยกรอเลยยกรอยกรอเลย
เดินหน้านิดนึงครับยกรอเลยเนี่ยสองแพ็คยกซ้อนซ้อนกันไว้สองแพ็คซ้อนกัน
บอกแป๊กโรนได้ครับ บอกแป๊กโรนได้ครับ จับเทนะครับจับเลยครับจับเลยครับ
จับไว้จับไว้
อยู่ในขบวน
เดินหน้ารอเลย น้องอาสา
จับของนะครับเอาน้ำตั้งวางไว้วางไว้วางไว้ครับวางไว้
ยกครับยกน้ำยกน้ำครับยก
ถวายยกเลยนะครับ
อ่าปะปาครับ
ยกไม่ไหววางไว้ลูกยกไม่ไหววางไว้โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะเด็กๆยังยกรอเลยนะฮะ
ดีด้วย
อ่ะยกน้ำรอครับอย่ามัวห่วงถ่ายรูปนะครับยกน้ำรอก่อน ไม่ขวางครับไม่ขวางอาสาไม่ขวางนะครับ
เอาไว้ข้างล่างเลยครับ
อ่าหลบครับอ่าอย่าขวางครับหลวงตานะครับอ้าวยกรอสิครับถวายไหมครับ
ยกครับยกน้ำครับอันนี้น้ำใครครับ
ได้
เดินน้ำเป็นเลยฮะน้ำซ้ำอ่ะว่ามันอาจจะเยอะสีลูกผม
จับไปครับจับไปครับ
ครับ
อ่าโอเคครับ อ่าไม่ต้องยกนะครับโอเคนี่ได้อยู่
ไปแล้วจุดหนึ่งตัว
ผู้หญิงอยู่ในแถวนะครับจับได้หลวงตาครับ
ผสมน้ำเต็มแล้วครับไปวัด
เป็นได้บาปครับ
นู่นห้าห้าเต็มแล้วไป ไปวัดไอ้นี่ได้เลยครับ
อยู่เทินมาป้ายกรอครับยกรอลง
ไปไปครับ พี่กันเลยครับไปพี่ใหม่พอดีเข้าไหนเยอะเพราะว่าเข้
ยกครับยกยกยก
ไปเข้าเรียน ไปสไลด์หนึ่งกระบะหนึ่งเลยครับ เข้าไปผมงงเลยเข้าไปผมงงได้เลย
ยกรอถวายเลยครับยกรอเลย น้ำถวายไหมครับน้ำถวายก็ยกขึ้นมาด้วยนะฮะ
ศูนย์สองสองศูนย์ห้า ศูนย์สองสองศูนย์ห้า ส่วนต้นข้าวไม่มีน่าจะไม่มีวอนะพี่ มีใครว่าสิบห้าครับ วันนี้ต้องการลงสองพี่เขา อยู่ท้ายลูกตาครับเดินตามลูกตาอยู่ แจ้งแจ้งอยู่ไกลอยู่ไกลแจ้งแจ้งเลย ตามตามจะแจ้งให้ครับ ผมเจอแล้ว
เกียร์ยาวเลย รถเกียร์ยาวไปดิ ฮะต้องเราเรื่องโรยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้โรยละ
ต้องโรยนะครับแต่ให้เราได้ถูกไหมแต่เกียร์ของไอ้เนี่ยพวกพวกพวก กระเป๋าตังค์ลอตเตอรี่อะไรเนี่ย ถวายกี่แป๊กก็ยกจับมาเลยครับจับไว้ ถอนเลยพี่คุณพี่สบายสองแป๊ก นะครับ
อัดขันหน้าเต็มเลย
ยกรอนะครับยกรอไว้
ที่บอกเลยด้วยไม่ลอยแล้วนะ
สอนสอน
ท่านเลย
อ่าเริ่มไม่โรยแล้วครับเริ่มไม่โรยแล้วนะฮะ
ศูนย์ผู้ของพวกเรา สองครับสอง พวกเราพวกเราเว้นระยะหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมตามขึ้นมาถ่ายรถตู้ผมพอดีจะถ่ายลงดอกดาวเรืองมาโรยเพราะว่ามีการ ยัดไส้นำลอตเตอรี่นำเงินนำโฉนดที่ดินมากำลังไปกำลังไปดูรถว่างเลยเพื่อให้หลวงตาเหยียบจากจากจะให้ท่านขึ้นได้ขึ้นมาดูถ่ายรถผมจะได้จะถ่ายหลังลงลงจะ เป็นบาปเป็นกรรมกับเราด้วย ครับผู้ติดตามผมแจ้งไปแล้วครับพี่ผมแจ้งไปแล้วด้านหน้าไม่มีแล้วครับ นักมีครับจอยอเคลื่อนที่เร็วนำมาบอกหมดแล้วครับ บอกเลยดาวเรืองไม่สำคัญ
หวยครับหวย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 
ถวายท่านท่านไปทำทานดาวเรืองทำทานไม่ได้เน่า
ชุดใหญ่
ไม้ไม่ต้องโรยนะดอกไม้ไม่ต้องโรยนะ
ขอเป็นแบรนด์ลังนกสักสองขวดนะทั่วไทยนิวเอามาให้ด้วย
ซ้อนเลยครับพี่พี่ซ้อนเลยครับซ้อนเลยครับซ้อนเลย
เอาขึ้นโค้งขึ้นโค้งน้ำไปลงที่วัดบางว่านะพี่ รถประชาสัมพันธ์คันหน้าเดินหน้าไปเลยครับทันแล้วครับ
ยกรอเลยครับยกรอเลยครับ จับไว้นะครับจับน้ำไว้ที่โต๊ะ จับน้ำไว้ครับ หลบหน่อยครับคุณผู้หญิงหลบเลยครับหลบก่อน
จับไว้จับจับให้หมดเลยจับให้หมดเลย
เดียวสุพรรณเนี่ย
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะฮะสาธุบุญนะครับ ตอนนี้ยังเรายังอยู่ในเขตศรีประจันนะฮะหน้าบริษัทธนสมบัตินะครับ
จับไว้จับไว้น้องจับไว้ เออ
เอามาตีให้เลยรับแจ้งเลย การประปามาแล้วประมาณ สิบนาทีเนี่ย
ยกครับยกน้ำขึ้นมารอยก
ซ้อนไว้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 
น้ำซ้อนเลยน้ำน้ำซ้อนแล้วจับเลยน้ำซ้อนแล้วจับเลย
ยกเลยครับยกได้ยกได้
หน้าเก็บไม่ทันรถติดตามเก็บไม่ทันนะครับเก็บเก็บเงินเก็บของด้วยนะครับ จะไปที่สองจุดด้วยนะครับ
สาธุครับสาธุ
ยกรอเลยครับยกรอ ยกรอเลยครับอย่าให้หลวงตารอครับที่ต้องรอหลวงตานะครับจะทางไปครับ
ได้ถ้างั้นก็ทิ้งไว้มาแล้ว
ยกได้ยกได้ยกได้ยกจับจับน้ำด้วยครับจับน้ำด้วย
จับน้ำด้วย
จับน้ำครับจับน้ำ ยกเลยครับยกรอเลยครับยกรอเลย
ซ้อนน้ำเลยด้วยซ้อนน้ำซ้อนครับซ้อนน้ำไม่ต้องยกครับซ้อนไว้